เชิญรับประทานอาหารตามสบายเด้อ เตรียมเพลงไว้ได้แต่ละโต๊ะนะครับ จะได้ร้องเพลงขับกล่อมนะครับเชิญท่าน อวยพรคันธโพนะครับ อาจารย์ของเรานะครับ
ช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ก็จะเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชม การแสดงของชมรมนาฏศิลป์พื้นบ้าน ในชุด มนต์มัดใจไทยท่าลาด ต่อด้วย กุหลาบเรนูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ช่วงนี้ก็ขอแนะนำชมรมนาฏศิลป์พื้นบ้านของเรานะครับ กับผมนะครับเป็นประธานชมรมนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการที่ปรึกษาของชมรมนะครับ ขอแนะนำท่าน นายกภานุพงศ์วงศ์จำปานะครับเป็นที่ปรึกษาของชมรมเรานะครับ แล้วก็ ท่านผู้ใหญ่สุวรรณคำแสนนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4นะครับ เป็นที่ปรึกษาของชมรมนะครับ ท่านผู้ใหญ่รุ่งเสน่ห์พลมูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นะครับเป็นที่ปรึกษาชมรมเรานะครับ และก็ ท่านพระครูโสธิวรธรรมเจ้าคณะตำบลท่าลาดเจ้าอาวาสวัดราชสวัสดิ์นะครับเป็นที่ปรึกษาของชมรม พร้อมอย่างครับ พร้อมแล้วก็ขอเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านรับชมนะครับ ท่าลาดมีหาดทรายงาม น้ำกำน้ำบังก็ใส เรือยาวและสะดุ้งใหญ่ มากล้นน้ำใจ ยิ่งเหล่างานลอยกระทง
ท่าลาดถิ่นนี้เหมือนมีมนต์มัดใจ น้ำกำใส ไหลเย็นเพลินตา แหล่งอารยธรรม สืบสานนานมา กรมดำรงราชาเคยเสด็จมาประทับแรม ลอยกระทงประเพณียิ่งใหญ่ ชาวท่าลาดรวมใจ ลอยในคืนฟ้า แจ่ม งามเหลือใจ คล้ายดังแสงแต้มหาดทรายขาวแย้มกระทบแสงจันทรา พระมิ่งโมรีสีโคตรบูรณ์พวกเราเทิดทูนสักการะบูชา แห่งศักดิ์สิทธิ์ ที่โดนผู้ตาลูกหลานต่างมา กราบไหว้ขอพร ท่าลาดแห่งนี้มีของดีมากมาย ผ้าทอผ้าพายเชิญท่านแวะชมก่อน จิตเธอไฟทางชุ่มฉ่ำน้ำร้อนกลิ่นหอมหอมหอมชมฟ้อนรำสู่ พัน
ท่าลาดแห่งนี้มีของดีมัดใจ น้ำจำใส ไหลเย็นเพลินตา แหล่งอารยธรรม สืบสานนานมา กรมดำรงราชาเคยเสด็จมาประทับแรม ลอยกระทงประเพณียิ่งใหญ่ ชาวท่าลาดรวมใจ ลอยในคืนฟ้าแจ่ม งามเหลือใจ คล้ายดังแสงแต้ม หาดทรายขาวแย้มกระทบแสงจันทรา เรามิ่งโมลีสีโคตรบูรณ์พวกเราเทิดทูนสักการะบูชา แหล่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ดอนปูตา ลูกหลานต่างมา กราบไหว้ขอพร ท่าลาดแห่งนี้มีของดีมากมาย ผ้าทอผ้าฝ้ายเชิญฟังและชมก่อน ดื่มสาสายทานชื่นช่ำ ดับร้อนกลิ่นหอมก่อนก่อนชมฟ้อนรำสวยงาม ขอบคุณครับ ชมนะครับ กุหลาบเรนูนะครับต้อนรับคณะแขกทุกท่านนะครับ
ช้างเผือกอีสานที่งาม ณหมู่บ้านเรณูที่อยู่นครพนม เหล่าสาวงามล้วนน่าเชยชม แก่น้องจง ในมาแดนแสนไกล ถึงแผ่นดินแล้งต้นไม้ก็ตายใบหล่น หากได้ไปยนเที่ยวเด่นเรณูกลางใจ จะสวย ตรึงฝังติดเตือนใจ ดอกฟ้า ในเรณูสวยอยู่ทั่วกา เส้นไหมก็ขาวสาวก็สวยมวยผมดำงามบ่ทอสาธิ ดังคำว่าไว้ไกลเขาลือสถาน กุหลาบเรณูสองหัวดวนเรณูหอมสางสะท้านใจ ช้างเผือกอีสานซ่อนเร้นเสียในกลางป่า ดังจะสิ้นราคาด้วยป่าของนางช้างไทย แต่ถึง นางน้องอยู่แดนไกล ดอกไม้ ในเรณูสวยอยู่ทั่วกา แผ่นดินอีสานถิ่นนั้นเขาลือกันอยู่ ว่าหมู่บ้านเรนูที่อยู่นครพนม เหล่าสาวงามล้นน่าเชิญชม แต่น้องจน ในป่าแดนแสนไกล ถึงแผ่นดินแล้งต้นไม้จะพายใบหล่น ถ้าหากได้ไปยนเที่ยวเด่นเรนูกลางใน จะซึ้งตรึงฝังจิตเตือนใจ ดอกฟ้า ในเรนูสวยอยู่ ตา เส้นไหมขาวขาวสาวก็สวยมวยผมงามงามบ่ ใส ดังเขาเหล่าไหล ไหลเขาลือสถาน กุหลาบเรนูหอมหวนลำดวนเรนูหอมสานสถานใจ ช้างเผือกอีสานซ่อนเร้นเสียในกลางป่า ดังจะสิ้นราคาด้วยบาททองคำช้าง แต่ถึงนอนลงอยู่แดนไกล ดอกไม้ ในเรนูสวยอยู่ทั่ว กา
ขอบพระคุณนะครับ นางรำ ไปนั่งโต๊ะเลย
ครับ เอาเชิญนางรำรับประทานอาหารร่วมกันเด้อ